ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
ครับ สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับพวกเรานะครับ
ในรายการต่างคนต่างเล่าค่ะ
ต่างคนต่างเล่า นะครับผม
วัน
ส่วนผมก็ต้องแนะนำตัวก่อนนะครับ
โอเค
ผมก็ชื่อว่าวิชกรวงสุวรรณนะครับ เป็นอาจารย์สอนแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ อยู่ที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ พี่ก็เป็นอาจารย์เหมือนกันนะคะชื่ออาจารย์นุ้ยเนาะสุภวรรณชัยประกายวันนะคะทำงานอยู่ด้วยกันก็คือที่
ครับ ใช่
วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ใช่แล้วนะครับผม
ปัจจุบันนี้เราก็สอนหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์เนาะที่เป็นหลักสูตรปริญญาตรีนะคะ
ใช่
เราก็
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็พูดตรงๆนะครับว่าเราก็มีเรื่องนะครับที่อยากจะมาให้ทุกๆคนนะครับได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากรู้ว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาทำอะไรกันเขาเรียนอะไรกันและเขามีองค์ความรู้เนี่ยในเรื่องอะไรบ้าง
เออ ยังไงบ้างเนาะ
ดังนั้นเราก็เลยทำรายการเนี่ยต่างคนต่างเล่าอันเนี้ย
ใช่ขึ้นมา
ขึ้นมา
EP แรกๆเนี่ยเราก็จะแนะนำเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยก่อนเนาะว่าแพทย์แผนไทยเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีเรียนหลักสูตรอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยว
นะครับ ใช่ ใช่ นะครับ
EP ต่อๆไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ของแพทย์แผนไทยนะคะหรือว่าสิ่งที่อาจารย์มะนาวเนี่ยไปอ่านมาจากตำรา
อยากเล่า อยากเล่า
เนาะอยากเล่าเนาะแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะ มีเพจ Facebook ขอ่งเรานะคะ
ใช ชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเพจว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะเว้นวรรคอภัยภูเบศรนะคะก็เราจะมีการอัพคอนเทนต์ตลอดเวลาเลยที่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยแล้วก็เกี่ยวกับวิทยาลัยของเราเนาะ
อ่า ใช่ นะครับ
ก่อนหน้านี้เราทำเป็นคอลัมน์ให้ทุกคนเข้ามาอ่านใช่ไหมคะชื่อคอลัมน์ว่า
ชื่อว่า ใช่ใช่ หยิบมาเล่านะครับผม
หยิบมาเล่านะคะ ก็คือเราก็จะเอาเก็บความรู้แพทย์แผนไทยเหมือนกันนะคะมาเผยแพร่ในรูปแบบที่เป็นตัวหนังสือเนาะสื่อออนไลน์ให้แบบ
สื่อออนไลน์ สื่อออนไลน์นะครับ
เด็กๆหรือผู้สนใจเนี่ยเข้ามาอ่านได้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นคลิปที่แบบว่าเผื่อใครอยากจะ
นะครับ ครับ
ฟังแก้เบื่อเวลาขับรถเวลาจะเตรียมทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เลยมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะพูดคุยกันนะคะ
เฮฮาปาร์ตี้ก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็น
ใช่
EP แรกก็ตื่นเต้น
ใช่ก็มองหน้ากันแบบงงๆนิดนึง
นะครับเพราะว่าผมกับพี่นุ้ยเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็เราแนะนำรายการไปแล้วนะครับก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยก็จะมาติดตามกันนะครับในรายการนี้อ่ะเดี๋ยวพูดถึงคอนเทนต์ก่อนใน
อือหือ ติดตามเรา ใช่
EP แรกเนี่ยเราก็จะพูดเกี่ยวกับทำนองว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ย
โอเค เออแพทย์แผนไทยคืออะไร
คืออะไร
แล้วทำแล้วเขาเรียนกันยังไงอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า
ใช่เขามีวิชาอะไรบ้างที่จะต้องเรียนนะครับผม
ใช่ ตอนนี้ทุกคนอาจจะเริ่มเห็นละครหมอหลวงใช่ไหม
ถูกต้อง
ที่แบบเฮ้ยแพทย์แผนไทยโบราณเขามีโรงเรียนกันนะเขาไม่ใช่แบบ
ใช่ ไก่กาอาราเล่นะ
ไม่ใช่แบบใครจะเป็นก็ได้
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็ต้องมีการร่ำการเรียนนะคะก็อยากจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่า
ใช่ครับ
สมัยก่อนเขามีเรียนสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์อยู่นะคะ
อย่าง งั้น เออ ใช่ครับ
เพื่อให้ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนไทยของเรามันไม่สูญหายไปไหน
ให้มันคงอยู่สืบต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนนะเดี๋ยวถามแล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่ ได้ได้ได้
ถามพี่นุ้ยแล้วกันนะครับว่า
โอเค
ปกติเนี่ยแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยมันคืออะไรในทัศนคติที่พี่นุ้ยเนี่ยทราบมา
อ่ะก็แพทย์แผนไทยประยุกต์เนาะก็อธิบายง่ายๆก็คือเป็นแพทย์นะคะที่เป็นหมอนี่แหละที่รักษาคนไข้เนาะด้วยการใช้สมุนไพรแล้วก็ใช้วิธีแบบไทยนะคะมีทั้งการนวดนะคะแล้วก็การทำหัตถการต่างๆหลายอย่างเลยนะคะซึ่งแพทย์แผนไทยเราเนี่ยก็มีการเรียนแบบ4สาขาวิชาใช่ไหมคะก็จะเป็นเวชกรรมไทยเนาะหัตถเวชกรรมไทยก็คือการนวดเนาะเภสัชกรรมไทยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผดุงครรภ์ไทยเกี่ยวกับการดูแลมารดาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังตั้งครรภ์เลย
ครับ อ่า ครับ หนึ่ง หนึ่ง ครับ อ่า ใช่แล้วครับทีนี้ผมอยากถามว่าแล้วคำว่าประยุกต์เนี่ยมันมีความสำคัญไหมยังไงบ้าง
เนาะ คำว่าประยุกต์มีความสำคัญไหมจริงๆต้องจริงๆอ่ะพี่ว่ามะนาวเล่าดีกว่าไหม <laughs> เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแพทย์แผนไทยดีกว่าไหมว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแผนไทยหรือว่ามันถึงเป็นแผนไทยประยุกต์
เออ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมเสริมให้นะผมเสริมให้แล้วก็ต้องบอกว่าคือที่จริงเนี่ยการเรียนการสอนแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับคือในระบบเนี่ยมันก็เคยมีมาตั้งแต่สมัย
เอ ออ่ะ อืม
ร.5 แล้วแหละที่แบบว่ามันมีเป็นแบบเป็นโรงเรียนนะครับราชแพทยาลัยทีเนี้ยมันก็อาจจะมีการนะว่า
ห้า
รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ในช่วงประมาณสัก ประมาณพุทธศักราช 2500 ต้นๆ ช่วงนั้นนะครับก็เกิดการพัฒนาขึ้นมาส่วนวันเดือนปีเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะนะไม่เป๊ะนะเอาว่าเราเล่าให้ฟังนะครับทีนี้มันก็เกิดการพัฒนาขึ้นมาบอกว่าก็มีหลักสูตรเป็นพวกแพทย์แผนไทยเนี่ยขึ้นมาก่อนก็คือเป็นเรียนตามโรงเรียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามวัดต่างๆหรือตามสมาคมต่างๆเนี่ยก็เกิดเป็นพวกโรงเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยขึ้นมานะครับซึ่งพวกแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับ
ตำวัด
การแพทย์แผนโบราณนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเวชกรรมเภสัชกรรมผดุงครรภ์หัตถเวชในการเรียนการสอนก็คือเป็นใช้องค์ความรู้แบบดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานะครับแต่ก็ทีเนี้ยมันก็เกิดมีการเขาเรียกว่าอยากพัฒนาวิชาชีพหรือกับพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมานะครับโดยคนที่เป็นต้นคิดเนี่ยก็ต้องพูดชื่อนะครับชื่อว่าศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์นะครับคนนี้เป็นคนที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์แผนไทยเนี่ยอย่างมหาศาลนะครับผมก็คือท่านเนี่ยก็ได้
ใช่ อืม
ผมเองเข้าใจว่าจะเป็นการร่วมพัฒนาหลักสูตรขึ้นมานะครับก็กับแพทย์แผนไทยในยุคนั้นนั่นแหละให้เกิดเป็นหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ขึ้นมาโดยคำว่าประยุกต์เนี่ยมันหมายความว่า
อืม แพทย์แผนไทยประยุกต์ขึ้นมา
เป็นการเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยหรือองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเข้ามา support สนับสนุนให้แพทย์แผนไทยเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือและมีความเป็นสากลที่มันเพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีตนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรเช่นหนึ่งเราก็จะมีการใช้หูฟัง
ใช้อุปกรณ์การแพทย์ในการตรวจร่างกายหรือวินิจฉัยคนไข้เนาะแล้วก็ยังมีการ
ใช่ ถูกต้อง ครับ
เรียนเกี่ยวกับวิชาที่เป็นทางแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้น
เช่นกายวิภาค
เช่นกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยา
วิทยา
เนาะรวมไปถึงการซักประวัติหรือว่าตรวจร่างกายในทางแผนปัจจุบันนะคะรวมไปถึงการ
ใช่ ใช่
เรียนรู้คร่าวๆเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคใช่ไหมการซักวัดวินิจฉัยโรคในทางแผนปัจจุบันด้วยนะคะเพื่อให้เราง่ายต่อการเทียบเคียงโรคนะคะที่อยู่ในคัมภีร์โบราณของแพทย์แผนไทยเรานะคะเทียบเคียงกับ
ใช่ ครับ ใช่
อาการของโรคในปัจจุบันเนาะเพื่อที่แบบว่าเวลาที่เราจะไปพูดคุยกับสหวิชาชีพเนาะสหวิชาชีพก็คือคนที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพทำงาน
สหวิชาชีพ เช่นอะไรเช่นหนึ่งพยาบาล
พยาบาล แพทย์เนาะนักกายภาพบำบัดนักโภชนาการหรือว่าพวกกลุ่มสาธารณสุขชุมชนอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
เหมือนให้เราคุยกันรู้เรื่องว่าคนไข้มีอาการมาด้วยอาการแบบนี้แผนไทยมองยังไงรักษายังไง
อ่า
แล้วเราสามารถอธิบายให้วิชาชีพอื่น
ใช่
ๆ เข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรกับคนไข้
ใช่
ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อให้คนไข้เนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วย
ใช่ ถูกต้องครับ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
นะครับ
ก็เลย
ดังนั้นมันก็เลยเป็นมูลเหตุที่ว่าทำไมจึงต้องมีคำว่าเป็นประยุกต์ขึ้นมาถ้าพูดเข้าใจง่ายก็คือเป็นการเอาความรู้ของแพทย์แผนไทยเนี่ยแหละนะครับแต่มาสนับสนุนด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้มันมีความเป็นสากลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ประยุกต์ วิทยาศาสตร์ ให้อธิบายได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายขึ้นในปัจจุบันเนาะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจกับเราสองคนนะของเราสองคนนะของเราสองคน
ของเราสองคน ตามที่เรา ร่ำเรียนแล้วก็สั่งสอนนักเรียนมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็รู้มา รู้มาประมาณนี้รู้มาประมาณนี้
นะคะแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าหลายคนที่สนใจอาจจะพอรู้ว่ามันมีการเรียนการสอนทั้งแพทย์แผนไทยเฉยๆแบบไม่มีต่อ่ท้ายนะคะ
ใช
แล้วก็แพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ต้องบอกว่าในสมัยก่อนนะสมัยที่อาจารย์หมออวยอ่ะได้ทำหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ขึ้นตอนนั้นอาจจะมีความแตกต่างเนาะเพราะว่าแพทย์แผนไทยเขาจะเรียนกันแบบว่าไปเรียนกับครูที่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยค่ะพอมันมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ยมันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันแล้วในหลักสูตรที่เรียนนะคะในส่วนของแพทย์แผนไทยที่เรียนเป็นหลักสูตรปริญญาตรีกับแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเนื้อหาการเรียนอาจจะไม่แตกต่างกันเนาะแต่ว่าในส่วนของการประกอบวิชาชีพเนาะใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพยังมีความแตกต่างกันอยู่
ไอ ครับ ใช่ ครับ ใช่ประยุกต์ อันนี้ต่างกัน นี่ต่างกันนี่ต่างกัน
นะคะแต่ถามว่าต่างกันเยอะไหมจริงๆไม่ได้ต่างกันเยอะมากเนาะเพราะว่าในส่วนของแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะมีการสอบใบอนุญาตประกอบเนาะประกอบโรคศิลปะหรือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะคะ4สาขาเลยโดยที่แบ่งเป็น4สาขาที่เมื่อกี้เราบอกไปเวชเภสัชหัตถผดุงเนาะแต่ว่าในส่วนของแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเราจะมีการสอบเป็นใบเดียวเลย
ใบประกอบ อืม ครับ ใช่
ที่แบบเหมือนสามารถครอบคลุมได้ทั้ง4 สาขา
คุมได้ทั้งสี่สาขา
แต่ว่าในการขั้นตอนการสอบเนี่ยค่ะก็จะมีการสอบเนื้อหาทั้ง4สาขาวิชาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชื่อต่างกันถือใบประกอบวิชาชีพต่างกันแต่ความสามารถหรือองค์ความรู้ที่เราร่ำเรียนมาเนี่ยคล้ายคลึงกัน
ใกล้เคียงใช่ใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน
ใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะคะในปัจจุบันเนาะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราแทบจะแยกกันไม่ออกเลย
ใช่
ว่าใครแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ
ครับ
ในวิธีการปฏิบัติหรือวิธีการรักษาคนไข้นะคะมันต่างกันแค่ใบที่เราถือ
ใช่
ตามกฎหมายเท่านั้นเองเนาะที่ตอนนี้มันแตกต่างกันอยู่
นะครับ ก็อันนี้ก็คือก็เป็นหัวข้อคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์
ใช่
เดี๋ยวผมเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยจะเรียนนะครับก็หนึ่งเป็นองค์ความรู้ในทางเชิงวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ที่พี่นุ้ยบอกก็คือพวกเกี่ยวกับ กายวิภาคสรีรวิทยา
กายภาพสรีรวิทยา
อะไรเนี่ยครับ pharmacology
การ ซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้รวมถึงทางเภสัชวิทยาพวก
อ่า
pharmacology พวก่
ใช
เคมีอินทรีย์อะไรพวกนี้ที่เราจะเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเป็นพื้นฐานของการ
ใช่พวกนี้ก็คือก็เรียน
identify สมุนไพรชนิดต่างๆด้วย
ใช่ นะครับก็คือมีองค์ความรู้ในทาง วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาเป็นพื้นฐานแล้วก็ในทางการแพทย์แผนไทยเราก็จะเรียน4สาขาวิชาก็คือ 1ก็คือเวชกรรมไทย
วิทยาศาสตร์ ใช่ หัตถเวช
เวชกรรมไทยนี่ก็ต้อง detail ก่อนเวชกรรมไทยคือ
เวชกรรมไทยก็คือเป็นการรักษา
อ่า
การซักประวัติตรวจรักษาเนาะวินิจฉัยโรคนะคะของหมอ นะคะเพื่อที่จะ แยกให้ได้ว่าคนไข้เป็นอะไรมาแล้วก็ยังนำไปสู่วิชาเภสัชหรือหัตถเวชกรรมไทยนะคะที่
ครับ ใช่ ใช่ นะครับ
จะไปสู่ว่าวิธีการรักษาว่าจะเลือกสมุนไพรยังไงเพื่อรักษาคนไข้คนนี้หรือว่าจะเลือกวิธีการนวดรักษาหรือหัตถการอะไรที่เหมาะกับคนไข้คนนี้
ครับ ครับ
เนาะ
ก็คือง่ายก็คือเวชกรรมเนี่ยเป็นวิธีการตรวจรักษาวินิจฉัยโรคนะครับสองก็คือหัตถเวชกรรมไทยเนี่ยก็คือจะเป็นหลักๆคือจะเป็นการนวดแหละ
ค่ะ หัตถเวช การนวดรักษา
รวมถึงกับการใช้หัตถการต่างๆนะครับสามก็คือเป็นเภสัชกรรมก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรุงยาทำยารักษาคนไข้นะครับสุดท้ายก็คือเป็นผดุงครรภ์แผนไทยก็คือจะเหมือนที่จะเหมือนอย่างที่พี่นุ้ยบอกก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลมารดาขณะก่อนคลอด
หัตถการต่างๆเภสัชกรรม ขณะก่อนตั้งครรภ์เลยตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เลยการดูแลการกินอาหารทำยังไงให้ท้องได้
ต่างครรภ์ตั้งครรภ์ใช่แล้ว ใช่อันนี้ผมว่าน่าสนใจทำให้ท้องเนี่ย
ในยุคที่คนท้องยากแบบนี้เนาะที่คนไม่ค่อยมีแบบตั้งครรภ์ยากนะคะตั้งแต่ทำยังไงให้ท้องได้ไปจนถึงหลังคลอดเลยนะคะแล้วก็ณตอนนี้แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยที่เรียนผดุงครรภ์ก็มีการเรียนในเนื้อหาของ
เพราะว่าน่าสนใจ ใช่ก็คือการดูแลมารดาแหละ ครับ
เขาเรียกว่าทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะคะทั้งการตรวจครรภ์การทำคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ได้เรียนเราก็ได้ทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความเข้าใจทั้งในทางแผนปัจจุบันแล้วก็ในทางแผนไทย
ครับ ใช่
เพื่อที่เราจะได้เสริมสร้างหรือส่งเสริมนะคะให้ผู้ป่วยหรือว่าคุณแม่ที่กำลังเตรียมตั้งครรภ์เนี่ยเนาะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดี
ครับ ที่ดี คือที่สำคัญเลยคือเราดูแลแม่แล้วก็ดูแลเด็ก
มีความพร้อม ใช่
ดูแลแม่ดูแลเด็กด้วยกัน
ใช่ โดยที่เราจะเสริมความรู้กันทั้งแผนไทยทั้งแผนปัจจุบันเนาะไม่ให้มันขัดกัน
ปัจจุบัน ให้มันช่วยๆกันไป
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็เอาเป็นว่า EP แรกก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว
นะครับ
EP ต่อไปเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหลักสูตรของเราบ้างเนาะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวต้องทิ้งลิงก์ไว้ให้ไหม
เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างแล้วกัน
เดี๋ยวตื้ดๆว่ากันไปก่อนนะครับ
ตรงนี้
ตรงนี้
ไม่รู้ตรงไหน
ตรง
เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์คร่าวๆไว้ให้เนาะเกี่ยวกับหลักสูตรของเรานะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจจริงๆเดี๋ยวรอ EP ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงหลักสูตรของเราเลย
ว่าเรามีอะไรบ้าง
ใช
เราเรียนอะไรกันปี1
่
2 3 4มีอะไรบ้าง
แน่นอน
นะครับยังไงก็ต้องฝากติดตามกันตอนต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะกับรายการของเราคือรายการ
ต่างคนต่างเล่านะครับวันนี้ผมทั้งสองคนก็ต้อง
ต่างคนต่างเล่านะคะ ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ